โลกในระดับยุวชน จึงนับเป็นเกียรติอันสูงยิ่งแก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ที่ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพเป็นประเทศแรก นอกจากนี้ผู้ชนะเลิศจากการแข่งขันที่ประเทศไทยในครั้งนี้ จะได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันกีฬายุวชนโอลิมปิกครั้งที่1ณประเทศสิงคโปร์ในปี 2553 อีกด้วย ในการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้เลือกสถานที่แข่งขันโดยจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ด้วยวัฒนธรรมอันล้ำค่า ทรัพยากรธรรมชาติและผืนป่าอันสมบูรณ์ โครงสร้างพื้นฐานที่ครบถ้วน ประชาชนชาวเชียงใหม่ที่เต็มเปี่ยมด้วยรอยยิ้มและน้ำใจไมตรี เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติถึงความเป็นเมืองท่องเที่ยว จึงได้รับการตอบสนองจากประเทศสมาชิกของสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันมากมาย เป็นประวัติการถึง 61 ประเทศ มีนักกีฬาชายจำนวน 215 คน นักกีฬาหญิงจำนวน 155 คน เจ้าหน้าที่จำนวน 298 คน รวมเป็นจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันจาก 61 ประเทศถึง 668 คน แม้ว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ จะเกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลก การแพร่ระบาดของไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ และปัญหาภายในประเทศของเราในช่วงที่ผ่านมา แต่การที่ประเทศไทยได้รับเกียรติจากผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ที่เดินทางมาไกลจากทั่วโลกกว่า 61 ประเทศ กว่า 668 คน ย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสำเร็จของการจัดการแข่งขัน รวมทั้งความสำเร็จของรัฐบาลในการพัฒนากีฬาของชาติ ให้ได้รับการยอมรับในระดับสากล และรัฐบาลยังสามารถใช้คำว่ากีฬาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการประเทศ ให้เกิดความเชื่อมั่นต่อภาพลักษณ์ การลงทุน การท่องเที่ยวของประเทศไทยในสายตานานาชาติได้อย่างประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงพลังของความร่วมมือร่วมใจของคนในชาติว่า ภารกิจใดๆย่อมสำเร็จลุล่วงได้ ตราบใดที่คนไทยมีความรักและสามัคคีกัน และร่วมมือกันเพื่อชาติบ้านเมือง อันเป็นที่รักยิ่งของเราอย่างแท้จริง การเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ สมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ได้รับการสนับสนุนหลักจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือ EGAT คณะกรรมการจัดการแข่งขันจึงได้ใช้ชื่อการแข่งขันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ว่า EGAT ยกน้ำหนักยุวชน ชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งที่ 1 ประจำปี 2552 รวมทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การกีฬาแห่งประเทศไทยและหน่วยงานอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนชาวไทยและชาวเชียงใหม่ทุกท่าน ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ สมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ได้รับความสำเร็จอย่างสูงยิ่ง โดยสามารถสร้างนักกีฬาชนะเลิศเหรียญทองโอลิมปิกทั้งสองครั้งที่ผ่านมาที่กรุงเอเธนและปักกิ่ง โดยได้รับเหรียญทองทั้งสิ้น 3 เหรียญทอง จาก 3 นักกีฬาหญิง คือคุณอุดมพรพลศักดิ์ คุณปวีณาทองสุข และคุณประภาวดีเจริญรัตนธารากุล ได้สร้างความภาคภูมิใจอย่างใหญ่หลวง ให้กับคนไทยทั้งชาติ สมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า การประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ จะเป็นสะพานทอดยาว เชื่อมไปสู่ความรุ่งโรจน์ในอนาคตของกีฬายกน้ำหนักของประเทศไทย และจะประสบความสำเร็จในการชิงชนะเลิศ เหรียญทองจากโอลิมปิกเกมที่กรุงลอนดอนในอีก 3 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอน เพื่อสร้างความภาคภูมิใจและความสุขแก่พี่น้องประชาชนชาวไทย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ พระท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ได้กรุณาให้เกียรติกระทำพิธีเปิดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักยุวชนชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งที่ 1 ประจำปี 2552 ณ บัดนี้ครับ
ท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนะครับประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็ได้กล่าว
ท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
รายงานการจัดการแข่งขันในคราวนี้นะครับที่สำคัญนั้นก็คือ
EGAT ยุวชนชิงชนะเลิศแห่งโลก
เวทีนี้เป็นเวทีที่จะคัดเลือกนักกีฬาทั้งหมดจากทั่วโลกเนี่ย
ครั้งที่หนึ่ง ท่านประธานสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
เข้าแข่งขันโอลิมปิกครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนักกีฬา เจ้าหน้าที่ คณะกรรมการผู้ตัดสิน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักยุวชน ชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งที่1ในวันนี้ณจังหวัดเชียงใหม่ การแข่งขันยกน้ำหนักยุวชนชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการคัดเลือกนักกีฬา เพื่อไปแข่งขันกีฬายุวชนโอลิมปิก ครั้งที่1ที่ประเทศสิงคโปร์ ในปี 2010 แล้ว ก็ยังจะเป็นการเตรียมตัว และเพิ่มประสบการณ์ ให้นักกีฬายกน้ำหนักจากทุกประเทศ ที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ ได้มีกิจกรรมการแข่งขันระดับโลกอย่างสม่ำเสมอ และเพื่อเป็นการเตรียมทีม ก่อนจะเข้าไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ในปี 2012 ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ผมขอขอบคุณสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ที่ได้ทุ่มเท อย่างเต็มกำลังความสามารถในการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักรายการต่างๆเพื่อให้นักกีฬามีประสบการณ์ในการแข่งขันระดับนานาชาติ และมีสภาพร่างกาย ที่แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมอยู่เสมอ และนำชื่อเสียง มาสู่ประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา อันเป็นที่ประจักษ์ต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยมาแล้วหลายครั้ง ในโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณเจ้าภาพผู้สนับสนุนที่สำคัญ คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การกีฬาแห่งประเทศไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวเชียงใหม่ทุกคน ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพแทนคนไทยทั้งประเทศ ผมขออำนวยพร ให้การจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนัก ยุวชนชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งที่1จงประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขอให้คณะกรรมการจัดการแข่งขัน บรรดานักกีฬาเจ้าหน้าที่ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักยุวชน ชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งที่1ณ บัดนี้
ขอกราบเรียนเชิญพระท่านองคมนตรีได้วางสัญลักษณ์แห่งการแข่งขัน อันได้แก่คานยกน้ำหนักล้านนา บนฐานรองทรงกาแล เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นของการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
His Excellency Mr. Palakon Suwannarat, Privy Councillor, has placed miniature weight on the stand designed in the form of gala to declare the championships open.
เอาละครับก็เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลกยุวชนครั้งที่1นะครับที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน อย่างที่ค้างไว้นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเวทีที่จะคัดเลือกนักกีฬาเข้าไปแข่งขัน Youth Olympic Games 2010 คือปีหน้านะครับที่ประเทศสิงคโปร์ พระท่าน พลากรสุวรรณรัตน์กับองคมนตรีก็เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ และก็พิธีเปิดการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีพณท่านองคมนตร
ก็ถือีได้ว่าเป็น
ท่านพลากรสุวรรณรัตน์นะคะ
พิธีเปิดที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่าให้ความหมาย
และในลำดับต่อจากนี้ไปทาง ตัวแทนคณะนักกีฬาก็จะทยอยออกจากสนามค่ะเพื่อที่เราจะได้
ในเรื่องราวของการแข่งขันแล้วก็ประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพ
เตรียมการรับชม
จัดการแข่งขันยกน้ำหนักยุวชนชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งที่
ภาคการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการต่อไป
1 ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ อีกสักครู่หนึ่งครับก็จะมีเรื่องราวอย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่าพิธีเปิดนั้นจะเน้นถึงความเป็นสากล
ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านค่ะ
แล้วก็เสนอจุดเด่นของศิลปะวัฒนธรรมล้านนาในหลายมิติ
ท่านผู้มีเกียรติคะการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสำคัญ
ซึ่งก็จะมีการแสดงของกลองล้านนาถึง
ของประเทศไทยนะคะ
9ชนิดด้วยกันนะครับ ผสมผสานความเป็นสากล
ด้วยว่าเป็นครั้งแรกในการจัดการ
แล้ว